รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินนะ เพื่อความสุขของคนในชาตินะ
ร่วมสนับสนุนโดย วางใจให้ออมสินดูแลคุณด้วยบัตรเครดิตธนาคารออมสิน สุขแบบไทยใช้แบบพอเพียง
ผลักดัน ให้ความคลางแคลง
สายการบินไทย สายการบินแห่งชาติ
เมื่อแผ่นดินที่ยืนอยู่นี้
All New Fortuner New Legend of the Pride
ไทยแล้วทำไม ต้อง
สวัสดีค่ะ กลับมาทำด้วยใจให้ด้วยความรักเพื่อความผาสุกของคนทั้งแผ่นดิน กับทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน ทุกคืนวันศุกร์แบบนี้ทางช่อง เอ็น บี ที ด้วยกันค่ะ รายการทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชิดชูหน่วยงานหรือบุคคล ที่ดำเนินตามเบื้องพระยุคลบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อความผาสุกของคนทั้งแผ่นดินค่ะ สนับสนุนโดยสถาบันพระปกเกล้า สถาบันพระปกเกล้าพาเราย้อนรอยประวัติศาสตร์มาพบกับความยุ่งยากทางเศรษฐกิจในยุคปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ในรัชสมัยขององค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
ถ้าการเงินของโลกไม่ดีขึ้นจริงๆแล้ว ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ปกครองแผ่นดินสยาม ก็ต้องอยู่ในฐานะที่น่ากลัวอันตรายอย่างยิ่ง เพราะถ้าราษฎรจนมากขึ้น และคนมั่งมีก็จะถูกรีดมากขึ้น ความไม่พอใจก็มีเต็มเมือง คงต้องระเบิดแน่
พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ด ถือว่าช่วงรัชสมัยของพระองค์ทรงเริ่มการปกครองแผ่นดิน เป็นช่วงที่ประเทศไทยประสบภาวะเศรษฐกิจอย่างหนัก อันเป็นผลมาจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ขณะนั้นภาวะเศรษฐกิจโลกตกต่ำอย่างมาก ส่งผลกระทบให้สภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยทรุดหนัก ประชาชนได้รับความเดือดร้อน เกิดภาวะข้าวยากหมากแพงดังนั้นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงใช้มาตรการตัดทอนรายจ่ายอย่างเข้มงวดที่สุด ตลอดจนปลดข้าราชการออกจากตำแหน่งเป็นจำนวนมาก รวมถึงยุบมณฑลและจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกอีกครั้ง เริ่มต้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ประกอบกับระบบเงินตราต่างประเทศมีการเปลี่ยนแปลง ส่งผลให้ฐานะการเงินของสยามตกต่ำลงมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพยายามแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจระลอกใหม่ครั้งนี้ ด้วยการตัดทอนค่าใช้จ่าย รวมทั้งปลดหรือดุลข้าราชการ ซึ่งเป็นวิธีการเดียวกับการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเมื่อต้นรัชกาล ดังพระราชดำรัสของพระองค์ที่ว่า
ข้าพเจ้าเองรู้สึกเหมือนเกิดมาสำหรับตัดรอน ตั้งแต่ต้นก็ตัดมาแล้ว คราวนี้ก็ตัดอีก รู้สึกว่าเป็นเคราะห์กรรมของตัวที่ต้องทำเช่นนั้นเสมอ ที่จริงการที่จะปลดจะตัดอย่างนี้ รู้สึกหนักใจกว่าคราวก่อนมาก ไม่อยากทำเลย และรู้สึกสงสารที่สุดสำหรับผู้ที่จะต้องออกไป
สนับสนุนโดยสถาบันพระปกเกล้า แนวทางในการทำงานของหลวงพ่อพบโชคนั้นได้ยึดหลักทรงงานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่าไม่ยึดติดกับแบบแผนหรือตำราโดยไม่คำนึงถึงวิชาการและเทคโนโลยีที่ไม่เหมาะสมกับประชาชนในชุมชนค่ะ
ขาดทุนเป็นการได้กำไรของเรา หรือการขาดทุนของเรา ภาษาอังกฤษ our loss is our gain ขาดทุนของเราเป็นกำไรของเรา หรือว่าเราขาดทุนเราก็ได้กำไร ถ้าเราทำอะไรที่เป็นการกระทำแล้วก็เราเสีย แต่ในที่สุดก็ไอ้ที่เราเสียนั้นมันเป็นการได้
พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่หลวงพ่อพบโชคติสวังโสได้น้อมนำและยึดมั่นเพื่อเป็นหลักในการทำงานช่วยเหลือทุกๆคน
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเหล่าศิษยาสานุศิษย์ของหลวงพ่อพบโชคติสวังโสแห่งวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายนะคะ สัจจะอธิษฐานบารมีของหลวงพ่อนั้นแรงกล้านะคะ อย่างวิหารหลังนี้เนี่ยนะคะ หลวงพ่อได้ส่งกำลังสนับสนุนในเรื่องของวัสดุเงินกำลังคนเพื่อที่จะทำให้ชุมชนแห่งนี้นั้นเป็นชุมชนที่น่าอยู่เป็นศูนย์รวมใจของเหล่าพุทธศาสนิกชนนะคะ
วัดพระธาตุตุงหลวงจังหวัดเชียงรายถือเป็นอีกหนึ่งในหลายๆวัดที่หลวงพ่อพบโชคติสวังโสได้สนับสนุนการสร้างวิหารเพื่อใช้เป็นสถานที่ในการปฏิบัติธรรมของคนในชุมชน
วัดพระธาตุตุงหลวงเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่หลวงพ่อได้ตั้งอธิษฐานสัจจะบารมีขึ้น หลังจากที่ได้สร้างวิหารเสร็จ วันนี้นะคะ วิหารมีความสวยงามค่ะ เป็นศิลปะแบบล้านนา มีทางขึ้นบันไดที่งดงาม มีจั่วและหลังคา และในวันนี้นะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านร้องขอก็คือ การที่จะปูนะคะ ปูนรอบๆวิหารให้มีความงดงาม ซึ่งหลวงพ่อก็ไม่ได้ขัดใจพุทธศาสนิกชนนะคะ สิ่งไหนที่ทำเพื่อการเผยแผ่พุทธศาสนา หลวงพ่อพบโชคไม่เคยพลาดค่ะ
ท่านพระอาจารย์เป็นนักพัฒนาที่ เก่งกาจมากนะฮะไม่ว่าทางด้านการพัฒนาพระพุทธศาสนาและพัฒนาบุคลากร ในจังหวัดเชียงราย ชาวบ้านก็รู้สึกปลาบปลื้มดีใจเป็นอย่างยิ่งที่พระอาจารย์และท่าน นอคุณได้มา สร้างที่ ปฏิบัติธรรมให้กับ ชาวบ้านและตำบลแม่ยาว และก็ชาวบ้านหลายหลายท่านนะฮะก็ได้มาพร้อมใจกันมาร่วมบริจาคสร้าง พระวิหารหลังนี้จนสำเร็จครับก็ดีใจมากๆครับ
แม้ว่าวิหารของวัดพระธาตุตุงหลวงแห่งนี้จะเสร็จสิ้นไปแล้วก็ตาม หากแต่ภูมิทัศน์โดยรอบของวิหารยังไม่ได้รับการปรับปรุง ดังนั้นทางวัดและชาวบ้านในชุมชน จึงขอความช่วยเหลือกับหลวงพ่ออีกครั้งสำหรับการเทปูนโดยรอบวิหาร เพื่อให้สถานที่สวยงามมากยิ่งขึ้น
เมื่อไม่กี่วันมานี้ก็สองคนพระอาจารย์วรเพชรเข้าไปนมัสการท่านพระอาจารย์พบโชคติดสาบังโส พระนักพัฒนาจังหวัดเชียงราย ท่านก็ว่าเอ้าไม่เป็นไรนะอุโบสถนั้นยังไม่ได้เทพื้นใช่ไหมผมก็บอกว่ายังไม่ได้เทครับท่านพระอาจารย์บอกว่าเตรียมเทเลยนะผมก็ได้ระดมเอาชาวบ้านมาปรับพื้นที่และก็วันนี้ก็ปรับพื้นที่ปรับระดับเสร็จเรียบร้อยเมื่อลืนเนี่ยคงจะได้เทแล้วนะ ก็ขอขอบคุณท่านพระอาจารย์พบโชคที่ได้ ให้ปัจจัยมาดำเนินการเทคอนกรีตในครั้งนี้
และวันนี้วิหารแห่งนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว พระสงฆ์และชาวบ้านต่างเข้ามาร่วมปฏิบัติธรรม เพื่อช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งขึ้น สมดังที่หลวงพ่อพบโชคติสวังโสมุ่งมั่น ที่จะทำให้พระพุทธศาสนาคงอยู่คู่ผืนแผ่นดิน และตอนนี้ถ้าหากท่านผู้ชมพร้อมนะคะ เราไปกราบนมัสการพระโพธิสัตว์ของคนยาก หลวงพ่อพบโชค ซึ่งมีแต่สังคมของการให้และการแบ่งปันกับคนทุกชนชั้นศาสนาค่ะ
หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า ร่วมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
เพื่อความสุขของคนไทย วางใจให้ออมสินดูแลคุณ ด้วยหลักประกันที่อุ่นใจในทุกการเดินทาง ให้เราดูแลบ้านและทรัพย์สินของคุณ เสิร์ฟทุกมื้อแห่งความอร่อยกับร้านดังทั่วไทย มอบความบันเทิงผ่านหนังดังตลอดปี และสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพอีกมากมาย ทุกครั้งที่คุณใช้บัตรมีส่วนมอบประโยชน์คืนแก่สังคม เพื่อความสุขของคนไทย วางใจให้ออมสินดูแลคุณ ด้วยบัตรเครดิตธนาคารออมสิน สุขแบบไทยใช้แบบพอเพียง
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
หลายคนเชื่อในการเริ่มต้นที่ดี เริ่มต้นเกมที่ดี เริ่มต้นการต่อสู้ เริ่มต้นปีใหม่ เริ่มต้นชีวิตที่แข็งแรง เริ่มต้นการผจญภัย เริ่มต้นฤดูแห่งสีสัน เริ่มต้นการเดินทางที่ดีที่สุดไปกับเรา การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
โครงการรักน้ำรักป่ารักสิ่งแวดล้อม ปลูกป่าเพื่อแผ่นดิน โดยบริษัทสิทธินีครีเอชั่นได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย ปลูกป่าแทนคุณแผ่นดินไปแล้ว สี่หมื่น ต้น และในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ วันแม่แห่งชาติ จะปลูกป่ากันไฟอีก หนึ่งหมื่น ต้น ที่วัดป่าภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์ มาร่วมกับอิงอิงสืบทอดสิ่งดีๆให้กับแผ่นดินด้วยกันนะคะ สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ แล้วพบกันค่ะพบกับการแข่งขันกอล์ฟ Challenge Skill Game หนึ่งเดียวในประเทศไทย ทุกวันอาทิตย์ เวลาบ่ายสองโมงทางช่อง เอ็น บี ที Golf Paradise เรารู้คุณต้องชม
หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิด
กลับมาทำด้วยใจให้ด้วยความรักกับสถาบันพระปกเกล้า แล้วตามหลวงพ่อพบโชคไปทำภารกิจถวายพ่อหลวง แล้วไปปั่นเพื่อเณรกันที่เชียงของกับธนาคารออมสิน ศุกร์ที่ ห้า สิงหาคมนี้ สี่ทุ่มครึ่ง กับทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน
ทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินนะเพื่อความสุขของคนในชาตินะ
ไทยยังเป็นไทย หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า ร่วมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
ร่วมสนับสนุนโดย วางใจให้ออมสินดูแลคุณด้วยบัตรเครดิตธนาคารออมสิน สุขแบบไทยใช้แบบพอเพียง ธนาคารออมสินยังคงยึดหลักในเรื่องของธรรมาภิบาล และการให้บริการกับลูกค้าอย่างซื่อสัตย์และมั่นคงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นสถาบันหลักของการออมของชาติค่ะ คลังออมสินเป็นจุดเริ่มต้นประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ที่ทำให้คนไทยรู้จักออมสิน จากพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่หก ที่ทรงวางรากฐานการออมให้กับประสบนิกรชาวไทย สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ธนาคารออมสินยังยึดมั่นในพระราชปณิธานของพระองค์เสมอมา อีกทั้งยังเดินหน้าพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริง ตลอดจนสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆ ที่ยังประโยชน์ให้กับชุมชน สังคม และผืนแผ่นดินไทย ดังพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในใจความตอนหนึ่งที่ว่า
การจรรโลงรักษาประเทศนั้นเป็นงานส่วนรวมไม่อยู่ในวิสัยที่บุคคลจะกระทำได้ให้สำเร็จได้โดยลำพังตนเอง บุคคลที่จะทำการนี้ได้ก็โดยปลูกฝังและเสริมสร้างความร่วมมือในชาติให้เกิดขึ้น
โครงการสานพลังประชารัฐเป็นหนึ่งในนโยบายหลักของรัฐบาลที่ต้องการลดความเหลื่อมล้ำของสังคม โดยมีเป้าหมายสำคัญ คือการสร้างรายได้ให้ชุมชนและประชาชนในชุมชน โดยใช้กลยุทธ์ในการเข้าถึงปัจจัยการผลิต การสร้างองค์ความรู้ การตลาด การสื่อสาร การสร้างความรู้เพื่อความยั่งยืน และสุดท้าย การบริหารจัดการด้านต้นทุน บัญชีและการบริหารความเสี่ยง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการบูรณาการความร่วมมือกันของทุกภาคส่วน ระหว่างรัฐบาล เอกชน นักวิชาการ ประชาสังคม และประชาชน ซึ่งถือเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง ธนาคารออมสิน ในฐานะสถาบันการเงินของรัฐ พร้อมที่จะสนับสนุนนโยบายนี้ โดยการสร้างสรรค์โครงการต่างๆ รวมไปถึงการให้ความรู้ ตลอดจนสนับสนุนเงินทุนในการต่อยอดธุรกิจ การหาช่องทางการจำหน่ายสินค้า โดยริเริ่มโครงการตลาดนัดประชารัฐสีชมพู เพื่อสนับสนุนนโยบายรัฐบาล ในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจ ชุมชน และเศรษฐกิจฐานราก ด้วยการเปิดช่องทางจำหน่ายสินค้า ให้กับประชาชนที่เป็นกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อย ที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ ได้ออกร้านจำหน่ายสินค้า โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โดยเริ่มต้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้
กับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของธนาคารออมสินนะคะ กับการเปิดตลาดประชารัฐที่วัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงรายค่ะ
วันนี้ธนาคารออมสินได้รับเกียรติจากพลโทสมศักดิ์ นินบรรเจิดกุล แม่ทัพภาคที่สาม เป็นประธานในพิธีเปิดอาคารร้านค้าประชารัฐสีชมพู ณ วัดแสงแก้วโพธิญาณ อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ซึ่งที่นี่ถือเป็นศาสนสถาน และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงราย โดยครูบาอริยชาติ อริยจิตโต เจ้าอาวาสวัดแสงแก้วโพธิญาณ ได้นำคณะภิกษุสามเณร พุทธศาสนิกชน ตลอดจนประชาชนในชุมชนอำเภอแม่สวย พลตรีพิสารนาคผจญ ผู้บัญชาการมทบสามสิบเจ็ด คุณประจนปรัชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยท่านชาติชายพยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน นำคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารออมสิน เข้าร่วมพิธีเปิดอาคารร้านค้าประชารัฐสีชมพูครั้งนี้
เป็นความร่วมมือ ของทุกภาคส่วน แล้วก็เป็นการพัฒนาอาชีพพัฒนาชุมชน พัฒนารายได้เพื่อให้ชาวบ้านได้มีอาชีพที่ดีมีฐานะที่ดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็ให้รู้จักการออมเพื่อให้เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน
รู้สึกประทับใจรู้สึกชื่นชมนะที่หน่วยงานต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น ส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาควิสาหกิจภาคประชาชนต่างๆทางด้านองค์กรทางศาสนานะของเราด้วยก็ได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันตามนโยบายของรัฐบาลคือ ก็จะ ดำเนินการในทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ ชุมชนมีความเข้มแข็ง
ซึ่งโครงการประชารัฐนี้ก็จะมีชุมชนประชารัฐซึ่งเป็นร้านค้าที่เราตั้งใจสร้างร่วมกับทางวัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับที่จะให้เป็นแหล่งหารายได้ให้กับชุมชนให้กับประชาชนที่มีประกอบอาชีพโดยที่นำสินค้าและบริการมาขายในวัดซึ่งก็เป็นโครงการที่ดีแล้วก็ทุกภาคส่วนร่วมมือกันในวันนี้นะครับ
ครูบาอริยชาติได้นำคณะประกอบพิธีเปิดป้ายอาคารร้านค้าประชารัฐสีชมพูและสถาบันการเงินชุมชนบ้านใหม่แสงแก้วซึ่งเป็นอาคารคอนกรีตชั้นเดียวมีจำนวนทั้งสิ้น สิบแปด ร้านค้าและมีจุดจำหน่ายสินค้าโอท็อปซึ่งหน่วยงานหลักที่ให้การสนับสนุนการก่อสร้างอาคารก็คือธนาคารออมสินนั่นเองค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันต่อถึงความสำคัญของการจัดตั้งสถาบันการเงินชุมชนบ้านใหม่แสงแก้วที่ธนาคารออมสินสนับสนุนการจัดตั้งขึ้นณวัดแห่งนี้ซึ่งจะส่งผลดีต่อชุมชนอย่างไรบ้างมาติดตามชมกันนะคะ
หันหน้ามาคุยกันสักนิดช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า ร่วมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
เพื่อความสุขของคนไทย วางใจให้ออมสินดูแลคุณ ด้วยหลักประกันที่อุ่นใจในทุกการเดินทาง ให้เราดูแลบ้านและทรัพย์สินของคุณ เสิร์ฟทุกมื้อแห่งความอร่อยกับร้านดังทั่วไทย มอบความบันเทิงผ่านหนังดังตลอดปี และสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพอีกมากมาย ทุกครั้งที่คุณใช้บัตรมีส่วนมอบประโยชน์คืนแก่สังคม เพื่อความสุขของคนไทย วางใจให้ออมสินดูแลคุณ ด้วยบัตรเครดิตธนาคารออมสิน สุขแบบไทยใช้แบบพอเพียง
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
หลายคนเชื่อในการเริ่มต้นที่ดี เริ่มต้นเกมที่ดี เริ่มต้นการต่อสู้ เริ่มต้นปีใหม่ เริ่มต้นชีวิตที่แข็งแรง เริ่มต้นการผจญภัย เริ่มต้นฤดูแห่งสีสัน เริ่มต้นการเดินทางที่ดีที่สุดไปกับเรา การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
พบกับการแข่งขันกอล์ฟ Challenge Skill Game หนึ่งเดียวในประเทศไทยทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงทางช่อง เอ็น บี ที Golf Paradise เรารู้คุณต้องชม
หันหน้ามาคุยกันสักนิดช่วยกันคิด
กลับมาทำด้วยใจให้ด้วยความรักกับสถาบันพระปกเกล้า แล้วตามหลวงพ่อพบโชคไปทำภารกิจถวายพ่อหลวง แล้วไปปั่นเพื่อเณรกันที่เชียงของกับธนาคารออมสิน ศุกร์ที่ห้าสิงหาคมนี้สี่ทุ่มครึ่งกับทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน
ทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินนะเพื่อความสุขของคนในชาตินะ
ไทยยังเป็นไท หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า รวมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
ร่วมสนับสนุนโดย วางใจให้ออมสินดูแลคุณด้วยบัตรเครดิตธนาคารออมสิน สุขแบบไทยใช้แบบพอเพียง
ธนาคารออมสินมั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน วันนี้มาเปิดสถาบันการเงินชุมชนกันที่วัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายค่ะ
ธนาคารออมสินได้สนับสนุนการก่อสร้างอาคารร้านค้าประชารัฐสีชมพู พร้อมทั้งปรับภูมิทัศน์บริเวณร้านค้า เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ผลิตขึ้นภายในท้องถิ่น ซึ่งจะเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ สร้างอาชีพ อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน เพื่อให้สามารถเก็บออมเงินไว้ใช้ในอนาคต อันจะส่งผลให้เศรษฐกิจระดับชุมชน เติบโตและเข้มแข็งต่อไป ภายในอาคารเดียวกันนี้ ธนาคารออมสินยังได้เปิดให้เป็นสถาบันการเงินชุมชน บ้านใหม่แสงแก้ว เพื่อให้บริการทางการเงิน ที่จะสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนในชุมชน พร้อมทั้งยังเป็นการปลูกฝังให้คนในชุมชนรักการออม ที่สำคัญยังช่วยให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
วันนี้นะครับกิจกรรมเรามีมากมายเลยนะครับ หลังจากที่เราไปเปิดชุมชนประชารัฐสีชมพูนะครับ แล้วเราก็มีการเปิดสถาบันการเงินชุมชน บ้านใหม่แสงแก้วนะครับ แล้วก็มีการปลูกป่าในบริเวณใกล้ๆวัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับ ซึ่งมีต้นไม้พันไม้ซึ่งได้รับการส่งเสริมจากทางกรมป่าไม้นะครับ แล้วก็ทางบทบสามสิบเจ็ดนะครับ ก็ขอขอบคุณ เพื่อนพนักงานทุกคนนะครับ ธนาคารออมสินที่ได้มาร่วมทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมในวันนี้นะครับ สำหรับสถาบันการเงินชุมชนนะครับ ธนาคารออมสินของเราเนี่ยก็มีการให้ข้อมูลความรู้แก่ทีมงานที่จะมาทำหน้าที่เป็นพนักงานของสถาบันการเงินชุมชนแห่งนี้นะครับ โดยที่จะมีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้จัดการกองทุนนะครับ ซึ่งเราคิดว่าเราจะสามารถพัฒนาให้ชาวบ้านมีการออมนะครับ มีเครื่องมือเครื่องไม้มาให้ มีสมุดเงินฝากคล้ายธนาคารนะครับ แล้วก็ทำให้ชาวบ้านมีการออม โดยที่สะดวกสบายไม่ต้องไปที่ธนาคารในเมืองนะครับ
ภายหลังพิธีเปิดอาคารร้านค้าประชารัฐสีชมพู และสถาบันการเงินชุมชนบ้านใหม่แสงแก้ว ธนาคารออมสินได้จัดกิจกรรมปลูกป่าประชารัฐ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บนเนื้อที่ หก ไร่ ภายในชุมชนบ้านใหม่แสงแก้ว ซึ่งประกอบด้วยต้นกะลามพฤกษ์ สองพัน ต้น และต้นไม้อื่นๆ เป็นจำนวน สามพันสามร้อย ต้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ
เราก็มาทำการปลูกป่ากันนะครับ ซึ่งก็จะมีพันไม้มากมายนะครับ ซึ่งจะมีต้นกระประพฤกษ์นะครับ แล้วก็พันไม้ต่างๆนะครับ ที่มาปลูกจำนวนประมาณ สองพัน ต้นนะครับ ในบริเวณนี้ โดยที่ก็ได้รับความร่วมมือจากทางทหารในพื้นที่ภาคที่สามนะครับ แล้วก็จากทางกรมป่าไม้ และก็ทางอำเภอแม่สวยนะครับ แล้วก็ทางจังหวัดเชียงราย รวมทั้งพนักงานจากธนาคารออมสินนะครับ ได้มาร่วมกันปลูกป่าในครั้งนี้ ก็หวังว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ จะทำให้ในชุมชนอำเภอแม่สวย หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าในบริเวณใกล้เคียงนี้มีรายได้สูงขึ้นนะครับ ทั้งนี้ในเรื่องการปลูกป่านะครับ ก็ต้องขอบคุณทางมทบสามสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ทางกรมป่าไม้นะครับ ที่ส่งเจ้าหน้าที่มาทำการปลูกป่าร่วมกับธนาคารออมสินนะครับ แล้วก็ ส่งกล้าไม้มาทำให้เรามีต้นไม้ได้ปลูกป่ากันในวันนี้นะครับ
มานี่ก็เพื่อเป็นสมาชิกของธนาคารออมสิน
ค่ะ
ค่ะ
และเป็นไงคะ ได้ฝากเงินกับออมสินบ้างไหมคะ
ฝากค่ะ ขอบคุณธนาคารออมสินค่ะ ที่ให้เงินอุดหนุนมา
ค่ะ
ช่วยเหลือ ทำกิจกรรมกลุ่มทอผ้าค่ะ
ค่ะ
นับว่าอาคารร้านค้าประชารัฐสีชมพู และสถาบันการเงินชุมชนบ้านใหม่แสงแก้ว เป็นสถานที่ที่ช่วยสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ส่งเสริมการออมเพื่อความมั่นคงในอนาคตให้กับประชาชนในชุมชน ในรูปแบบของร้านค้าที่สามารถจำหน่ายสินค้าให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาเยือน
มีทุก
ธนาคารออมสินยังคงเป็นสถาบันการเงินที่ยืนหยัดเคียงข้างรับใช้ประชาชนนะคะ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเศรษฐกิจและสังคมฐานรากของประเทศ ถ้าหากท่านผู้ชมต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ call center หมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดย วางใจให้ออมสินดูแลคุณด้วยบัตรเครดิตธนาคารออมสิน สุขแบบไทยใช้แบบพอเพียง
หมดเวลาในการทำด้วยใจให้ด้วยความรักร่วมกันอีกแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพที่มาร่วมสนับสนุนสถานที่ที่เราพบปะกันแบบสวยงามแบบนี้ค่ะ โดยเฉพาะยิ่งห้อง Presidential Suite แห่งนี้ และถ้าหากท่านผู้ชมต้องการรับชมรายการซ้ำนะคะ คลิกเข้าไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Eing Eing ดอท คอม หรือที่ YouTube Eing Eing Siddhini กับอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทาง Facebook ที่ Eing Eing Siddhini เช่นเดียวกันค่ะ กลับมาทำด้วยใจให้ด้วยความรักร่วมกันใหม่ทุกคืนวันศุกร์แบบนี้ทางช่อง เอ็น บี ที ด้วยกันนะคะ กับทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน อย่าลืมนะคะ เกิดเป็นคนไทยต้องกตัญญูต่อครอบครัวและสถาบันชาติ สวัสดีค่ะ
ช่วยประสานหัวใจ
ร่วม ห้าสิบ ปีกับตำนานแห่งสูตร สูตรเจ้าคุณ สี่แยกคลองตันที่เดียว ศูนย์สอง สามหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดเก้าสาม
เป็นชาติที่งดงาม ด้วยเมืองไทยเรามีพ่อหลวงพระซึ่งเป็นเพชรองค์สยามขอคนไทย รวมใจเป็นหนึ่งเดียว